สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พระเครื่อง Never Die ก็ขอนำพระสมเด็จมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ อกกระบอกพิมพ์อกกระบอก เป็นยุคปลายของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนะครับ ดูที่องค์พระนะครับ องค์พระจะมีวรรณะสีขาวนมข้นนะครับ สีขาวงาช้าง มีการแตกลานธรรมชาติ ทั่วองค์พระนะครับ แตกนี่คือแตกลาน รากผักชี แตกลานธรรมชาติ ตามเส้นซุ้มก็มีเส้นแตก ทั่วไปเลยนะครับ มีคราบสีขาวขึ้นตาม ขอบเส้นซุ้มตามซอกแขน ตาม ซอกมุมพระนะครับ เม็ดมวลสาร นะครับ เม็ดมวลสาร ให้เห็นเม็ดดำเม็ดแดง ดูที่เนื้อนะครับ ความเก่าทำให้ เกิดการแตกปริแยกนะครับ เพราะว่า ความชื้นในองค์พระระเหยไปก็เลยให้เกิดการ ปริแยกนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วขึ้น คลุมเนื้อพระนะครับ ให้ พระจึงมีความนุ่ม มีความฉ่ำนะครับ มีความนุ่มความฉ่ำ แต่ก็ มี ความแกร่งนะครับ แห้งแกร่งนุ่มนวลตานะครับ นี่ครับทุกท่าน ดูที่เนื้อพระได้เลยนะครับ เราไม่ได้ยึดติดพิมพ์ทรงนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเลียนแบบทำปลอมได้นะครับ เราเอาที่เนื้อนะครับ ใครที่บอกว่าพระผมผิดพิมพ์นี่ ผมไม่ได้ยึดพิมพ์นะครับ ผมยึดเนื้อพระนะครับ เพราะว่าเนื้อพระนี่ปลอมแปลงยากนะครับ ไม่เหมือนพิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระนี่ปลอมได้นะครับ คนที่ตีผมพระผมเก๊ว่าผิดพิมพ์นี่ก็แล้วแต่มุมมองของท่านนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ เรานำเสนอให้ชม เพื่อผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงนะครับ ท่านจะ มุมมองของท่านความคิดของท่านเราเคารพในการ ความคิดท่านนะครับ ในการตัดสินใจของท่านในมุมมองของท่าน แต่เราก็มีแนวทางของเรานะครับ แนวทางศึกษาสะสมพระของเรานะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังถูกฝนนะครับเป็นหลังเรียบ ถูกฝนเพื่อเข้ากรอบนะครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ หลังถูกฝน นี่คราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นเหลืองๆฉ่ำๆนะครับให้เห็นอยู่ ถูกฝนเห็นเนื้อข้างในเลยครับนี่คือเนื้อในพระนะครับเนื้อในองค์พระนะครับเป็นเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งปูนเปลือกหอย แกร่งครับแกร่งละเอียดนะครับ ข้างในนี่แกร่งละเอียดนะครับ มีคราบมีร่องรอยนะครับร่องรอยการใช้งานมา ถูกฝนเพื่อเข้ากรอบนะครับน่าจะเป็นกรอบทองคำนะครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ก็ถูกฝนเหมือนกันครับ นะครับ ถูกฝนขอบเพื่อเข้ากรอบนะครับ มีการ ปริแยก ยุบย่นนะครับมีการยุบให้เห็นนะครับยุบตัวของเนื้อพระนะครับ แล้วก็มีคราบขาวแคนไซต์สีขาวขึ้น อันนี้เม็ดแดง ของพระ ตระกูลพระกำแพงนะครับ อาจจะเป็นพระ ซุ้มก่อหรือพระ ลีลานะครับกำแพงนะครับ แต่เป็นของตระกูลพระกำแพงนะครับ อันนี้ด้านนี้ก็ ถูกฝนขอบนะครับเห็นไหมครับ เห็นเนื้อในชัดเจนครับเนื้อในพระชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เม็ดแดงครับของพระตระกูลกำแพงนะครับ เราจะบอกว่าเป็นพระซุ้มกอเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า พระตระกูลกำแพงก็มีหลายพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ลีลาเม็ดขนุน ก็มีนะครับอันนี้ ครับเนื้อยุบ แยกย่นนะครับ ตามสูตรของพระสมเด็จนะครับแล้วก็มีคราบแคนไซสีขาวขึ้นนะครับ ด้านบนก็ถูกฝนนะครับถูกฝนขอบเหมือนกัน นะครับ เนื้อยุบนะครับรอยยุบย่น ให้เห็นนะครับ ขอบล่างนะครับขอบล่างก็ฝนนะครับ ฝน เห็นร่องรอย ยุบแยกนะครับยุบแยกเหมือนกัน ทุกท่านสังเกตไหมครับ สังเกตพระสมเด็จองค์ตำนานแต่ละองค์ไหมครับ อย่างองค์ลุงพุทธองค์ขุนศรีองค์เจ๊แจ๋วองค์เสียนำ องค์เปาบุญจิ้นองค์เล่าปี่พวกนี้นะครับ เนื้อผ้าไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ พระในตำนาน พระสมเด็จในตำนาน ดังนั้น เราก็มีให้เลือกพระสมเด็จมีเนื้อหลากหลายนะครับ พระที่บอกว่าผิดเนื้อ เขาบอกที่บอกว่าเซียนบอกว่าผิดเนื้อเนี่ย มันยึดติดไม่ได้นะครับ ยึดตรงนี้ไม่ได้ เนื้ออีกโซนหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งเล่น อีกกลุ่มหนึ่งก็เล่นเนื้ออีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันเป็นข้อถกเถียงไม่สิ้นสุดนะครับ ดังนั้นเรามีแนวทางแบบไหน เราเลือกชอบแบบไหน เราเล่นเลยนะครับ พระสมเด็จนะครับ ทุกคนเกิดไม่ทันนะครับ ไม่ทันในยุคของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ ดังนั้น เราจะบอกว่าพระผิดเนื้อผิดพิมพ์ของคนอื่นนี่ไม่ได้นะครับ เราต้องยึดตามแนวทางต้องให้เคารพในการตัดสินใจของแต่ละท่านไปนะครับ แล้วทุกคนมีแนวทางไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูเนื้อนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะรับชมด้วยความเพลิดเพลินนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ